สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องบีเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะพี่ๆคะวันนี้ก็นำรถเข้าใหม่มาให้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย Toyota Corolla Altis ค่ะ หนึ่งจุดหก จี รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้บอกเลยเลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น เท่านั้นเองนะคะพี่ๆคะฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะคะ รถปีใหม่ไม่น้อยนะคะ เป็นปี สิบเก้าโฉมปลายปีนะพี่ๆเนาะ คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนกับ เก้าพัน เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ค่ะ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะพี่ๆ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้เลยนะคะ ใครสนใจรูปภาพนะคะ อยากดูรูปภาพหรือสอบถามรายละเอียดเงินดาวน์ค่างวดนะคะจำนวนปีที่ผ่อน <coughs> หรืออาชีพนี้ต้องดาวน์หรือเปล่านะคะฟรีดาวน์ได้ไหมนะคะ มีบริการจัดส่งหรือเปล่า ไม่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์มีทางแก้ให้ยังไงบ้าง ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆคะรถที่ร้านรับประกันให้ทุกคันเนาะ รถไม่เคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อดัดแปลงสมซากกลอไม้นะคะ พี่ๆมั่นใจได้คุณภาพรถของเสรีไทยนะคะ ไม่ตกแน่นอนนะคะ เปิดทำการมาแล้วมากกว่า สิบสี่ ปีเลยด้วยกัน รถที่ร้านทุกคันนะคะ รับประกันในส่วนของโครงสร้างค่ะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันให้ด้วย รถไม่เคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อดัดแปลงสมซากกลอไม้นะคะ พี่ๆมั่นใจได้ พี่จะได้รถสวยคุณภาพเกรด เอ ไปไว้ใช้งานแน่นอนนะคะ มาชมในส่วนของ detail ตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่านะคะ พี่ๆค่ะ อ่ะ คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า โฉมปลายปีเนาะ จะเป็นโฉมใหม่แล้วนะคะ สิบเก้า ปลายปีนะคะ นี่ จะเป็นโฉมนี้หมดเลยนะคะ ขึ้นไปจะเป็นโฉมนี้หมดเลยในส่วนของดวงไฟด้านหน้านะคะ จะได้ไปในส่วนของดวงไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟหรี่และไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลย กุญแจรีโมทนะคะ พี่ๆคะ <coughs> นี่โฉมหน้าเรียกว่าโฉมหน้า T-shape เนาะ รถคันนี้น้องมินต้องบอกก่อนนะคะ <coughs> ว่าเอ่อรถรอ ทำความสะอาดรอสปานะคะ พี่ๆคะสภาพอาจจะยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่น้องบินรีบมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันก่อนเนาะกระจังด้านหน้านะคะ ไม่แตกไม่ร้าวนะคะพี่ๆอ่าคันนี้เป็นตัว เรือนรถนะคะ สีบลอนด์นะคะ หรือเรียกว่าสีเทาเงินนะคะ พี่ๆคะเป็นสีที่ดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ เลอะฝุ่นดูไม่สกปรกค่ะพี่ๆคะ เพราะฉะนั้นเหมาะอย่างยิ่งนะคะ และยิ่งโฉมหน้านี้บอกเลยว่าโฉมเหมือนแคมรี่เลยพี่ๆเออโฉมเหมือนแคมรี่เลยนะคะ บอกเลยว่าขับไปมีอึ้งแน่นอนเครื่องยนต์ พันหกร้อย ด้วยเป็นเก๋งซีดานเครื่องขนาดกลาง และประหยัดน้ำมันมากๆ สิบแปด สิบเก้า กิโลลิตรคันนี้มีให้เห็นภายในกว้าง พี่ๆไม่ต้องห่วงเลยนะ รถไม่เคยผ่านการทำแท็กซี่มาก่อนนะคะ เป็นรถประวางนะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหรือบริษัทรักษาความปลอดภัยนะคะพี่ๆค่ะ <coughs> และที่สำคัญที่ร้านนะคะ อันติดไม่เคยติดแก๊สมานะคะอ่ะ นี่โคมไฟใสแจ๋วทั้งสองข้างเลยนะคะ ดูในส่วนของล้อกันต่อค่ะ คันนี้น้องบีนเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะ เดี๋ยวเอาไปล้างให้อีกทีนะคะ นี่เพิ่งเปลี่ยนเลยจ้ะพี่จ๋า ล้อแม็กเดิมๆแท้ๆโตโยต้านะคะ สีเทาค่ะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ ใช้งานกันได้เลยยาวๆ ร่องลึกดอกชัดนะจ๊ะพี่ๆจ๋า อ่ะ สีตัวรถสวยนะ พูดถึงนะคะ ดูแลง่ายมากนะคะ ใครที่ชื่นชอบ ใครที่สนใจ อ่ะ คันนี้เดี๋ยวมินขอกดล็อกไว้ก่อนนะ โอเค คันนี้จะเป็นในส่วนของระบบ smart keyless นะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่ เป็นระบบ smart keyless นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สามารถที่จะปลดล็อกได้นะคะ โดยไม่ต้องกดกุญแจเลย อ่ะ สาธิตก่อนอีกรอบหนึ่ง อันนี้กดล็อกแล้วนะเมื่อกี้ อ่ะ ดูก่อน กดล็อกแล้วนะ ไม่ ไม่ ไม่กดกุญแจนะพี่นะ น้องบินไม่กดกุญแจนะ อ่า เห็นไหม อันนี้จะเป็นในส่วนของระบบ smart keyless ที่เขามีมาไว้ให้นะคะ อันนี้ก็สามารถล็อกได้เนาะ อ่า อันนี้ล็อกแล้วนะคะ อ่า แบบนี้คือปลดล็อกนะคะ กดตรงนี้คือล็อกนะคะ พี่ๆ อ่า เห็นไหมนะคะ ล็อกแล้ว อ่ะ นี่ auto alarm มีมาให้พร้อมเลยกระจกแท้เดิมทั้งคันค่ะพี่ๆค่ะ อ่ะ ดูในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างดีกว่านะคะ เริ่มกันที่แผงประตูนะคะพี่ๆ แผงประตูคันนี้นะคะ นี่อาร์คสวยๆเลยคมชัดนะจ๊ะ แผงประตูดีไซน์เป็นสี two-tone นะคะ คันนี้จะสีดำตัดสลับกับสีเบจเนาะพี่เนาะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะคันนี้ อ่ะ นะคะ ร้อนนิดหนึ่งนะคะพี่ๆค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์กันดีกว่า ขาไม่ถึงนะคะ ขาสั้นนิดนึง เลขไมล์เพียงแค่หกหมื่นเท่านั้นนะคะ ไม่แท้นะพี่ๆนะ ไม่แท้นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะหนึ่งข้าง หน้าจอเป็นหน้าจออ่าระบบเอ่อหน้าจอ pop-up นะคะ แบบวิทยุนะคะ ใส่แผ่นซีดีได้นะคะ รับสายวางสายได้ค่ะพี่ๆค่ะ แอร์ออโต้นะคะคันนี้ มีส่วนของช่องเก็บนิดนึงนะคะ สัมภาระใส่เหรียญใส่อะไรได้นะ เป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายนะคะ มีในส่วนของปุ่มควบคุมการทรงตัวป้องกันการลื่นไหลนะคะ เบรกมือแบบดึง มีช่องวางแก้วน้ำให้นะคะ คอนโทรลด้านหน้าดีไซน์สีดำตัดสลับกับสีเบจนะคะ คอนโทรลด้านหน้าดีไซน์สีดำตัดสลับกับสีเบจเลยนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะบังแดดมีมาให้ ไฟเพดานติดใช้งานได้ปกตินะจ๊ะ เบาะค่ะ คันนี้จะเป็นเบาะสี two-tone นะคะ พี่ๆขาจะเป็นสีเทาตัดสลับกับสีเบจเนาะ อ่ะเดี๋ยวดูในส่วนของอาร์คกันนิดหนึ่ง มันเหนียวอะ เหนียวมาก แกะตรงไหนดี นะคะ เล็บก็ยาว นะคะ อืม อ่ะนี่เลยนะคะอาร์คกลมคมชัดสวยๆเลยขอบยางไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ อ่ะกระจกแท้เดิมนะคะพี่ๆค่ะ ล็อกง่ายมากอ่ะ <laughs> นะคะนี่เบาะตึงๆเลยพี่นะคะนี่รถยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ <coughs> อึ๊บ มันเหนียวอ่ะ แล้วเล็บก็ยาวเจ็บเล็บหมดแล้วเนี่ย สวยนะอากลมคมชัดขอบยางเดิมๆสภาพแท้ๆค่ะพี่ๆค่ะ นะคะแผงประตูก็สวยนะคะไม่มีรอยแตกร้าวให้เห็นเลยเห็นไหมตรงนี้จะเป็นในส่วนของวัสดุซอฟต์ชัดนะคะ <coughs> น็อตแท้เดิมทุกจุด สีขาวคลีนเดิมเลยเอ้ยไม่ใช่นะคะขออภัยพี่สีเทาเงินเท้ๆเดิมๆโรงงานเลยนะคะในส่วนของกระจกหลังนะคะมีละลายฝ้ามาให้เส้นละลายฝ้าไม่ขาดค่ะ บันท้ายตัวรถกันบ้างนะคะคันนี้มาพร้อมกับไฟท้ายดวงโตๆนะจ๊ะไฟทับทิมมีมาให้ด้านล่างเนาะ บันท้ายดีไซน์แบบท้ายตัดนะคะสัญลักษณ์โคล่านะคะมีมาให้คันนี้เครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะคะไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านในนะพี่ๆนะ อ่ะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดไม่ต้องตกใจไปนะคะเอามารีวิวให้ชมก่อน ถาดยางมีให้นะคะ นี่ยางสเปรย์มีมาให้บล็อกแม่แรงเครื่องมือมีมาให้พร้อมเลย <coughs> รับประกันโครงสร้างรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะคะในส่วนของบั้นท้ายเป็นดีไซน์ท้ายแบบท้ายตัดนะคะดีไซน์แบบใหม่นะพี่เนาะ แบบนี้เลยนะคะดีไซน์ที่สวยนะพูดถึงนะ นะคะนี่สภาพรถก่อนเก็บงานพี่ดูสีสวยขนาดนี้นะคะ กระจกแท้เดิม <coughs> นะคะมาดูในส่วนของอาร์คจุดที่สามกันต่อ <coughs> นี่ อาร์คจุดที่สามก็สวย ขอบยางนะคะตึงๆเลยนะคะไม่มีรอยฉีกขาด เบาะสวยมากนะคะเบาะตึงๆรอยตะเข็บยังอยู่ดีค่ะพี่บีไม่มีรอยขาดหลุดลุ่ยให้เห็นเลยนะ เบลมีมาให้นะคะมีในส่วนของ ไอโซฟิก นะคะสามารถติดตั้งคาร์ซีทได้ค่ะ นี่แผงประตูก็ไม่มีรอยแตกร้าวให้เห็นเลยนะคะรถปีสองพันสิบเก้าเลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น นะคะฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะคะผ่อนอยู่หลักพัน นี่ อาร์คสวยมากอะนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ Toyota Corolla Altis คันนี้รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม อ่ะ ดูแผ่นเพจ แสดงวันเดือนปีที่ผลิตเรียบร้อยนะคะ สิบเก้า ปลายปีนะ แผ่นเพจแท้เดิมไม่ผ่านการต่อการสลับมานะคะ พี่ๆขาน็อตแท้เดิม <coughs> น็อตแท้เดิมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ กับเจ้า Toyota Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี รถปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ ราคาเพียง ห้าแสนกับเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะพี่ๆใครที่ชื่นชอบใครที่อยากได้นะคะ คันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยผ่อนอยู่หลักพันนะคะพี่ๆคะสนใจติดต่อมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะพี่ๆคะอยากดูรูปภาพหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านนะคะ มีบริการส่งมอบรถให้ด้วยค่ะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจอย่ามัวแต่มองเดี๋ยวรถติดจองซะก่อนนะคะ รถปีใหม่ไม่น้อย พร้อมให้พี่ๆเป็นเจ้าของแล้วนะคะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัด หรือว่าอยู่ต่างอำเภออยู่ต่างภาคนะคะ น้องบินก็ให้ไฟแนนซ์ไปจัดให้ได้ถึงบ้าน อำนวยความสะดวกให้พี่ได้แบบครบครันแน่นอนนะคะ บอกเลยนะคะ อันติดที่ร้านมีให้เลือกเป็น สิบ สิบ คันเลยค่ะ พี่อยากได้สีขาว สีบลอนด์สีดำนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของสี Celestite Grey สี Grey Metallic นะคะพี่ๆโฉมเดิมหรือโฉมใหม่มีให้เลือกตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ถึงปี สองพันยี่สิบสอง กันเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้า สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนเริ่มต้นอยู่เดือนละ หกพัน หากใครสนใจอันติสนะคะ บอกเลยเป็นรถซีดานนะคะ เครื่องขนาดกลางที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ ประหยัดน้ำมัน สิบแปด สิบเก้า กิโลลิตรมีให้เห็นภายในกว้างดีไซน์สวยหรูค่ะพี่ๆค่ะ ยิ่งโฉมใหม่ยิ่งสวยมากนะคะ ดูเผินๆนึกว่าแคมรี่ ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลย เดี๋ยววันนี้น้องบินก็ขอตัวลาไปก่อนเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าน้องบินจะมารีวิวรถรุ่นไหนให้ได้ชมกันอีกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้น้องบินด้วยนะคะ หรืออยากดูในส่วนของคลิปรีวิวเก่าๆนะคะ สามารถเข้าไปค้นหาได้เลยในช่องของน้องบินนะคะพี่น้องบินอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ ในส่วนของคลิปยาว หากคลิปนี้มีคำพูดไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย คิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องบินเสรีไทย คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ